ก็ ทางน้องเขาทาง กระทรวงแรงงานได้ส่งเอกสารทางไลน์ไปให้แล้วนะครับ ก็สามารถที่จะแจ้งความประสงค์ได้ถ้าหากจะกลับนะครับเพื่อความปลอดภัยก็นะครับ ก็กรอกข้อมูลแล้วก็ประสานกับน้องก็ได้นะครับ ทางรัฐบาลจะได้ช่วยเหลือ นะครับ ก็ขอให้ปลอดภัยนะครับ วันนี้ ด้วยความห่วงใยของผู้บริหารนะครับ ของกระทรวงมหาดไทยกับกระทรวงแรงงานนะครับ ก็มาเยี่ยมครอบครัวให้กำลังใจกันนะครับ ก็ได้พบกับภรรยานะครับ ก็ ขอให้ปลอดภัยนะครับ ขอให้ปลอดภัยนะครับ แล้วเดี๋ยวมีอะไรก็ประสานงานกันอยู่เรื่อยๆนะครับ ครับครับ เขาดูแลเป็นไงบ้างครับนายจ้างดีไหมครับ อยู่กันเองอยู่กันเยอะไหมครับ ตอนนี้ ประมาณกี่คนได้
อำนวยไปถ่ายที่หน้าจอดีกว่าแต่
คนไทยทั้งหมดเลยใช่ไหมฮะ ส่วนใหญ่ก็อยู่ทางภาคอีสานกันใช่ไหมจากภาค